สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ L Lollipop Deco สปาของจิ๋วกันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็จะพาทุกคนมาทำมะม่วงน้ำปลาหวานจิ๋วกันค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลย ก่อนอื่นเราก็จะเริ่มจากใช้ดินไทยนะคะ มาผสมกับสีเขียวกันค่ะ จากนั้นก็นวดให้เข้ากันนะคะ เราก็จะทำการปั้นดินให้เป็นทรงหยดน้ำลีๆยาวๆแบบนี้นะคะ จากนั้นก็นำมาวางบนทิชชู่แผ่นหนาทิ้งไว้ให้ดินแห้งสนิทค่ะ ส่วนขั้วมะม่วงนี่เราก็จะใช้ดินสีน้ำตาลนะคะ ปั้นเป็นแท่งยาวๆเสียบลงไป ทีนี้เราก็จะมาทำเป็นมะม่วงที่ปอกแล้วนะคะ เราก็ใช้ดินผสมกับสีเหลืองส้มนิดนึงค่ะ จากนั้นก็ปั้นให้เป็นแท่งยาวๆแบบนี้นะคะ เราก็จะทิ้งไว้ให้ดินแห้งสนิทประมาณ 3 วันก่อนนะคะ เราก็ใช้คัตเตอร์มาฝานตรงผิวข้างนอกออกค่ะ ให้มันเหมือนมะม่วงที่ปอกแล้วนะคะ จากนั้นก็ผ่าลงไปตรงกลางแล้วก็หั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆค่ะ ดินสีส้มนี่เราก็จะทำเป็นกุ้งแห้งตัวเล็กๆนะคะ หรือถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ วัตถุดิบของเราก็พร้อมหมดแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะมาทำน้ำปลาหวานกันค่ะ ก็ใช้เรซิน AB นะคะ ผสมกันในอัตราส่วนอย่างละครึ่งต่อครึ่ง แล้วก็เติมพริกป่นลงไปค่ะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ตักใส่ในถ้วยน้ำจิ้มเล็กๆค่ะ แล้วก็โรยกุ้งแห้งลงไปตบท้ายนะคะ ทีนี้เราก็จะมาจัดมะม่วงใส่ในจานกันค่ะ อันนี้เราก็จะจัดเรียงได้ตามใจชอบเลย แล้วก็ใส่น้ำปลาหวานลงไปตรงกลางนะคะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะ มะม่วงที่เหลือเราก็จะใส่ในจานเล็กๆอีกจานหนึ่งนะคะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้เป็นมะม่วงน้ำปลาหวานจิ๋วแบบง่ายๆแล้วค่ะ วิธีการทำไม่ยากเลย ใครสนใจก็สามารถลองทำตามกันได้นะคะ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย